อย่างช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการเอามาใช้งานนะ
อืม เช่น
เช่น เอ่อ ตอนนี้ที่มีเสียงบ่นเยอะๆก็คือเขาเรียกอะไรภาษีที่ดิน
อ๋อ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันในรายการคุยกันฉันเพื่อน
ฉันเพื่อน
นะครับ ก็ติดค้างมาจากการวันนั้นเราคุยกันในเรื่องของคนไทยที่หลงรักตัวเลข แล้วก็พาดพิงไปถึงชื่อของ
อืม
พาเรโต้ใช่ไหมแล้วลูกก็อยากรู้ว่าพาเรโต้
อ่าใช่ คืออะไรหรือคือใคร
คือใครคืออะไร ถูกไหมวันนี้ก็เลยเราก็เลยมาคุยกันถึงเรื่องของพาเรโต้นะ
ใช่ อืม
จริงๆแล้วพาเรโต้ก็เป็นชื่อของคน
อ่า
ชื่อเต็มๆของเขาก็คือวินเฟรโดพาเรโตมีเรียกว่าอ่าเป็นคนอิตาลีแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เกิดที่อิตาลีนะ
อืม
อ่าพาเรโตเนี่ยเกิดที่ฝรั่งเศส เนื่องจากว่าต้นตระกูลของเขาที่เป็นขุนนางเนี่ย
อ๋อ
ถูกเนรเทศ <laughs> เขาก็เขาก็เลยไปเกิดที่ปารีสที่ฝรั่งเศส
อืม
แต่พอตอนหลังก็ไปเรียนแล้วก็อยู่ที่สวิตที่อะไรนะเขาก็สนใจทางด้านคณิตศาสตร์ แล้วก็ไปเรียนจนจบ
อ่า
สาขาวิศวกรรม แล้วก็ไปเรียนต่อเรื่องเศรษฐศาสตร์เรื่องอะไร แล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปทำงานที่อิตาลีนะ
อ๋อ
ประวัติในส่วนนี้ของเขาเราเราเราคงไม่ต้องไปลงรายละเอียดหรอกนะ ก็คือเขาก็ทำงานทางด้านเนี้ยทำทางด้าน
อืม เศรษฐศาสตร์
วิศวกรรมมาช่วงหนึ่งแล้วก็ไปทำทางด้านเศรษฐศาสตร์
อ๋อ
จนกระทั่งถึงปีราวๆปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกเขาก็เสนอแนวความคิด
อืม
แนวความคิดว่ามันมีกลุ่มคนอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่ถือครองทรัพย์สินถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เพื่อเพื่อให้เห็นว่ามันมีการกระจายของการถือครองทรัพย์สินที่
ไม่
ไม่ค่อยจะเป็นธรรมอะไรทำนองแบบนั้นนะก็เสนอมาในแง่ของหลักการ
อ่า อืม
แต่ก่อนที่เขาจะเสนอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ๆ
พูดขึ้นมา
ก็เสนอขึ้นมานะเขาก็มีการไปหาข้อมูลมาก่อนทำเหมือนคงคล้ายๆการทำวิจัยนะ
ทำวิจัย
ก็คือข้อมูลที่เขาไปหามาก็เป็นเรื่องของการบันทึกการจ่ายภาษีนะในเรื่องของรายได้ส่วนบุคคล
อืม
ในเรื่องของบัญชีแสดงทรัพย์สินในเรื่องของ
อันนี้ช่วง
จำนวนประชากร
ช่วงปีคศไหนช่วง
ก็ประมาณประมาณปลายปลายยุคพันแปดร้อยเก้าสิบกว่าถึงพันเก้าร้อยเขาก็รวบรวมอยู่หลายปีใช่
ต้นต้น อืม
จนจนเขียนมาเป็นไอ้ principle เนี่ยหรือว่าหลักการตัวเนี้ยเมื่อประมาณปีพันเก้าร้อยหก นะ
อ่า
โดยอาศัยพื้นฐานข้อมูลจากเมืองในอิตาลีโดยเฉพาะเมืองมิลานน่ะที่ว่าเป็นเมืองใหญ่ทางตอนเหนือของอิตาลีเนี่ยเป็นหลัก
อืมอืมอืม
แต่ว่าแนวแนวแนวความคิดนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรมากนะนอกจากในวงการ เศรษฐศาสตร์หรือว่าในวงการของ การเมืองที่ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการ
เรื่องของภาษี
ไม่ในการหาเสียง
หรือว่า ฮะ
ว่าจะต้องมีการกระจายรายได้ให้ให้ชนชั้นล่างหรืออะไรต่างๆอย่างนั้นอ่าตามหลักการอย่างนี้แต่ก็
อ๋ออ๋อ ตามหลักการนี้ โดน refer ถึง
ก็ไม่ค่อยได้เอาไปใช้ประโยชน์จนกระทั่งว่า
อืม
เอ่อปีพันเก้าร้อยกว่าๆแล้วมันก็มีนักเขาเรียกว่าก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ที่อิตาลีนะเขาอยู่ที่อเมริกา
อืม
ชื่อว่าโจเซฟเอ็มจูลาน
โอ้
แต่แต่จูลานเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เป็นคนอเมริกา
ไม่มีใครอยู่ในนั้นสักคน
เขาเกิด ก็เขาก็เกิดที่บ้านใกล้เรือนเคียงอิตาลีคือเกิดที่โรมาเนีย
อ๋อ
แล้วก็ไปโตที่มินนิอาโปลิสที่อเมริกาแล้วก็เรียน
อ่าเมโพลิส
แล้วก็จนจบด็อกเตอร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วก็ก็อยู่ในเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสามเทพทางด้านการประกันระบบประกันคุณภาพ ของอเมริกา
อ๋อ
เทพ เทพเทพเทพคนแรก
อ๋อ
ที่ที่ที่โด่งดังรู้จักกันไปทั่วโลกก็คือเขาชื่อว่าวิลเลียมเอ็ดเวิร์ดเดมมิง
คุ้นคุ้นเดมมิ่งเนี่ยคุ้น
อ่าเดมมิงเดมมิงนี่คนทางเอเชียจะคุ้นหน่อย นะเพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของ ตอนตอนอายุมากๆแล้วนะเมื่อก่อนเขาก็เป็นศาสตราจารย์สอนในมหาลัยพออายุมากๆเขาก็มาเป็นที่ปรึกษาของกระทรวง
อืม
คล้ายๆกระทรวงสงครามอะไรของอเมริกา
อ๋อ
อเมริกาก็เลยส่งเดมมิงเนี่ยมาช่วยญี่ปุ่นในการรื้อฟื้นอุตสาหกรรม
หลังสงครามโลก
หลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเดมมิงก็ทำได้ดีมากจนคนญี่ปุ่น
ครั้งที่สองไหมคะ
นี่นี่เราออกนอกเรื่องจากพาเรโตมาเดมมิงกันนะ
อืม
จนคนคนคนญี่ปุ่นนับถือมาก
อืม
อ่าเราหยอดไว้ก่อนเที่ยวหน้าเราคุยเรื่องเดมมิงต่อ
เอาไป เปิดเรื่องเปิดเรื่องใหม่ในทุกตอน
ไม่เพราะเรื่องเรื่องราวของเดมมิงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
คนอเมริกันตอนช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเขาเพราะว่า หลายอย่างแนวความคิดทางด้านเศรษฐศาสตร์เขาไม่เหมือนใคร
เพราะ
อ่าพอส่งมามาญี่ปุ่น
อืม
อ่าแนวปฏิบัติส่วนบุคคลของเขาที่ชอบ drink ชอบอะไรก็ตรงกับ คนญี่ปุ่น อ่าก็เลยไปด้วยกันได้แล้วก็ทำให้อุตสาหกรรมญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตแล้วก็มีคุณภาพมากจนก็เอาชื่อของเดมมิงไปตั้งรางวัลให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อ มันกลับมา อื
ชื่อว่า Deming Prize เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกันคุณภาพ
ม
จนถึงจนถึงทุกวันนี้เดมมิงนะ อันนี้คือเทพองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งไม่ใช่อีกองค์นึงเป็นคนนะ
อืม อีกคน
อีกคนหนึ่งก็ฟิลิปคอสบี้นะแล้วก็มาเนี่ยโจเซฟจูลาน
อืม
จูลานก็นำเอาแนวความคิดของ
พาเรโต
พาเรโตมาใช้งานอย่างเป็นจริงเป็นจัง นะจริงๆก่อนหน้าจูลานก็มีที่ฮาร์วาร์ดที่อะไรก็มีเอามาศึกษาแต่ก็ไม่ได้ใช้อย่างจริงจังตอนนั้นจูลานเนี่ยตอนเอาเข้ามาก็เป็น professor อยู่ที่มหาลัยนิวยอร์ก
โอ
อ่า
้
ก็เลยเอามาแล้วก็เอามาใช้ในการบุกเบิกในเรื่องของงานประกันคุณภาพ
หัวท็อปซะด้วย อืม
นะแล้วก็เอาแนวความคิดเนี่ยไปช่วยในการควบคุมคุณภาพของโรงงานอุตสาหกรรม ควบคุมต้นทุนควบคุมในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไร กระบวนการผลิตต่างๆนะ
อืม
รวมไปถึงประสิทธิภาพการผลิต โดยเริ่มใช้กันจริงๆเนี่ยก็คือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยพาเรโตจะเสียชีวิตแล้วพาเรโตจะเสียชีวิตเราๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้นๆน่ะก่อนก่อนที่จูรานจะใช้อย่างจริงจัง
แป๊บเดียวเนาะ
อ่าแต่ว่า จูรานก็ให้เกียรตินะ
อืม
โดยเรียกหลักการนี้ว่าเป็นเป็นหลักการพาเรโตตามตามที่พาเรโตเคยนำเสนอเอาไว้ตั้งแต่ต้น
อืม
อ่าโดยโดยเขาคิดว่าผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มักจะเกิดจากตัวแปรน้อยๆแค่ประมาณ
อือฮึ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะ
แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แปดสิบยี่สิบตลอดใช่ไหมคะ
อ่ะมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกนะมันมันมันเป็นแค่ตัวตัวเลขแสดงให้เห็น บางทีบางทีถ้าเราไปทำงานจริงๆเนี่ย
อืม
พอเราไปประยุกต์ใช้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่พอเราทำเป็นกราฟเป็นแผนภูมิอะไรต่างๆขึ้นมามันก็จะเห็นว่าเออ
เป็นส่วนน้อยที่ทำให้เกิดส่วนมาก
นะ ปัญหาส่วนเออปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดจากสาเหตุแค่ไม่กี่สาเหตุอย่างเนี้ย
อ่า
อ่าแต่หลักการมันก็ถูกต้องบางทีเขาก็เลยเรียกกันง่ายๆว่ากฎ
อืม
แปดสิบยี่สิบ บางคนก็เรียกกลับกันว่ายี่สิบแปดสิบก็ก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราว
อืม อืม
ที่มาที่ไปของพาเรโต้
อ่า
นะ ต่อมาก็คือก็คือมันก็ถูกนำออกมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการผลิตที่อะไรต่ออะไรรวมไปถึง รวมไปถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรระดับระดับบนนะระดับโลกระดับอะไร
อ๋อ
ก็ก็ระดับประเทศก็มีการใช้งานนะ
อืม
อย่างเช่นทางด้านทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ย ก็จะถูกเอาไปใช้ทำก็เรียกว่า ดัชนีชี้วัดความไม่เท่าเทียม อ่าก็คือดูเรื่องของการกระจายรายได้
การกระจายอ๋อ
การกระจายสินทรัพย์ถูกไหม
อ่า
ซึ่งมันมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ในทางเศรษฐศาสตร์ก็เรียกกันว่าดัชนีพาเรโต
ที่ที่ที่เหมือนเราอาจจะเคยอ่านหรือเปล่าว่าที่แบบว่า
อ่าตามหลักการ อืม
ในประเทศอาจจะมีคนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีเงินเก็บมากกว่า
อันนั้นก็คล้ายๆกัน
คนทั้งประเทศประมาณนั้นไหม
เพราะว่าโดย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 รวมแล้วเนี่ย ทางผู้ที่ดูแลเศรษฐกิจของประเทศก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าให้สินทรัพย์ของประเทศทั้งหมดเนี่ย
อืม
อ่ามันถูก รวบเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวน น้อยเพราะมันก็จะทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเดือดร้อน
น้อยๆอ่า
เดือดร้อนก็สมมติว่าในประเทศเนี่ยรวมกันนะมีเงินร้อยบาท
อืม อืม
คนยี่สิบคนเอาเงินแปดสิบบาทไปแล้ว ในขณะที่อีกแปดสิบคนต้องใช้เงินยี่สิบบาท
อ๋อ อ่า
เขาเรียกว่ามันก็สร้างความเหลื่อมล้ำ มาก จึงต้องระมัดระวังในการที่ว่าทำยังไงถึงจะกระจายออกมา
อืม
จริงๆมันก็จะมีการ มีสมการมีอะไรนะเป็นสมการลอการิทึมซึ่งค่อนข้างจะ
โอ้
วุ่นวาย
สองยกกำลัง
<laughs> ยุ่งยาก
x อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเราเราเราก็ไม่ไปพูดถึงเพียงแต่ให้เห็นว่าวิธีการ
อ่า
ปฏิบัติ
อืม
แนวคิดแล้วก็มีการเอามาปฏิบัติจริงก็มีเอาง่ายๆอย่างอย่างอย่างช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการเอามาใช้งานนะ
อืม เช่น
เช่น ตอนนี้ที่มีเสียงบ่นเยอะๆก็คือเขาเรียกอะไรภาษีที่ดิน
อ๋อ
อ่าภาษีที่ดินเพราะว่า เราก็เริ่มมองเห็นว่าคน คนที่มีฐานะ เริ่มจะเก็บรวบรวมที่ดินมาก
อืม
แต่ว่าที่ดินถูกนำไปใช้ประโยชน์น้อย ถูกไหม
อืม
อ่าถึงจะให้มาเช่าก็เช่าแพง อ่าหรือว่า
อืม
ซื้อไปก่อนมีเงินนี่
อ่าเก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อน อ่าแล้วก็ ไม่ได้เอาออกมาใช้ประโยชน์ในขณะที่คนที่ไม่มีที่ก็จะลุกล้ำป่าไปเรื่อยๆเออรัฐบาลจริงๆมีแนวความคิดนี้มานานแล้วแต่เพิ่งทำออกมาเป็นรูปธรรมเมื่อประมาณน่าจะ
อ่า
สามสี่ ปีที่แล้วเออป้าก็โดนจ่ายไปเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> ทุกคนทุกคนที่มีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ก็ต้องโดนเหมือนกันหลักการก็คือมาจากตัวเนี้ย
อืม
เอ่อเพื่อเกิดให้ให้เกิดการกระจาย
อ๋อ
ให้เกิดการกระจายออกไปว่าอย่าให้มีการถือครองทรัพย์สินโดยคนกลุ่มเล็กๆเนี่ย
มากเกินไป
มากเกินไปนะอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
เศรษฐศาสตร์
เรื่องของเศรษฐศาสตร์ทั่วๆไปนะ
อืม
ถ้าเราลองมาดูย่อยๆใกล้ตัวเรานะเราดูอย่างพวก งานขาย เขาก็บอกว่างานขายเนี่ย
อืม
ถ้าเราสังเกตดีๆนะยอดขายในในธุรกิจนะไม่ว่าธุรกิจอะไรเนี่ย ยอดขายส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมาจากลูกค้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่า
อ่ามาจากลูกค้าแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะนั้น บางทีเราถึงต้องมีการจัดลำดับความสำคัญของลูกค้า ถูกไหมเพราะนี่เพราะนี่คือลูกค้ารายใหญ่
อ๋อ อืม
อ่ากระเป๋าหนัก
อืม
หรืออะไรต่างๆอ่าผู้ผู้บริหาร
ซื้อทีหนึ่งซื้อเยอะ
อ่าฝ่ายขายเป็นผู้จัดการขาย sales manager หรืออะไรก็ต้อง
อืม
ก็ต้องดูแลว่าเออลูกค้ากลุ่มนี้นะ อ่าเป็นกลุ่มที่มีการซื้อสินค้าจากเราใน
อืม
ในปริมาณที่มากนะ
อุ้ยนึกถึงบนเครื่องบินเลย
เออ
ที่เวลาแบบ
เออ
business class อะเราจะเห็นว่า
อืม
business class อะมีอยู่แค่ไม่กี่คนถูกไหมเวลาเราขึ้นอะแต่
เออ
economy class มีเป็นร้อยแต่ว่าการบริการที่
ใช่
business class ก็จะ
เออ
ดีกว่า economy
ก็ดูดิว่าเขาจ่ายเท่าไหร่
เขาจะเป็นแสน
<laughs> ใช่ไหมต่อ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 อ่าไฟดินไฟบินไฟเดียวกันเนี่ย
ต่อเที่ยวบิน อืม
เออเรานั่งเก้าอี้ตัวเล็กๆกับอันนู้นเป็นเป็นเก้าอี้นอนปรับได้อะไรเนี่ย
อ่า
อ่าราคาที่จ่ายมันก็มันก็ต่างกันนะ
อืม
หรือแม้แต่ เอ่อที่เขาบอกว่าใน ในถ้าเราดูเขาเรียกในอะไรใน ในห้างห้าง แบบพวกร้านสะดวกซื้อ
อ๋อ
เขาเขาก็จะต้องมีการทำบัญชีนะ
อืม
นะมีมีสต็อกมีอะไรก็ดูว่าสินค้าอะไรนั่นไปได้เนี่ยสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่ที่ขายได้น้อยเขาก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน อ่ามันจะมีสินค้าอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกที่ขายแล้วทำรายได้เขาเยอะ สินค้าในกลุ่มที่ขายแล้วทำรายได้น้อยเขาก็จะมีการ
อืม
rotate ออกแล้วสินค้าอื่นมาเปลี่ยน
อืม
ก็มาจากหลักการตรงนี้เหมือนกันก็คือเขาดูยอดรายได้ว่ายอดรายได้ของสาขานี้
อ๋อ อ่า
มาจากสินค้าในกลุ่มไหนเป็นหลัก
อืม
อ่าสินค้าในกลุ่มนั้น ก็จะมาถูกจัดใหม่ให้มาอยู่ใน shelf ที่อยู่ในระดับสายตาที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนสินค้าอื่นๆก็ก็ต้องหมุนเวียนออกไปบางบางอันก็หลุดออกไป
อ่า อืม
อ่านี่ก็ใช้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะ ส่วนส่วนงานทางด้านอื่นๆก็อย่างเช่น งานบริการงานบริการเนี่ย
อืม
เขาก็เคยมีสำรวจนะ อ่าเวลาที่ลูกค้าไม่พึงพอใจแล้วโทรกลับมา อ่าโทรกลับมา
อ๋อ
complain ที่สำนักงานที่จะมีคนรับบริษัทอ่าคนรับโทรศัพท์เขาก็จะบอกว่า
อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่ไม่พึงพอใจ ในการที่ไม่เอาใจใส่ต่อการรับโทรศัพท์เนี่ย
อ่า
พอดูแล้วนะพอฟังที่เขา complain กลับมาเนี่ย เกิดจาก โอเปอเรเตอร์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เห็นไหมมันก็เป็นไปตามตามหลักการพาเรโต้อาจอาจจะไม่
หลักการของพาเรโต้
แปดสิบ ยี่สิบ เป๊ะเหมือนที่ลูกว่าแหละแต่ว่ามันก็หมายความว่า ส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่ก็เกิดจาก
เกิดจากส่วนน้อย
ส่วนน้อยเท่านั้น นะหรือว่าทางด้านพวกสต็อกสินค้าเนี่ย
อืม
นะสต็อกสินค้าเนี่ยป้าเองก็เคยมีประสบการณ์ดูมันเป็น เคยเห็นอ่าไม่ใช่เคยเห็นเคยเข้าไป survey ดูนะสต็อกสินค้าของบริษัทขนส่ง ที่ที่เขาจะทำงานซ่อมเองอะไรเองนะ
อืม
จริงๆแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสต็อกเนี่ย เกิดจากอะไรแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตัวที่แพงมากๆอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ
อ่ามันแพงมาก ซึ่งซึ่งในส่วนเนี่ยที่ป้าพูดถึงเดมมิงที่เขามาเอาเอาระบบพวกประกันคุณภาพเอ่ยอะไรเอ่ยมาใช้ในญี่ปุ่นเนี่ยตอนหลังเขาก็มีการพัฒนาไปถึงระบบที่เรียกว่า
อืม
just in time คือ เจ ไอ ที เนี่ย just in time
อืม
คือเขารู้ว่าสมมติว่าโรงงานเขา ต้องการวัตถุดิบจากประเทศไทย
อ่า
จำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้แทนที่เขาจะสต็อกเพราะการสต็อกสินค้าเขาก็ต้องมีต้นทุน
อ๋อมีค่าดูแลรักษาความดูแลความปลอดภัย
อ่ามีค่าดูแลมี ใช่เขาก็เลยจัดระบบเรียกว่า just in time คือสมมติว่า เราจะผลิตอะไรเนี่ย
อืม
อ่าเขาก็วางแผนการผลิตมาก่อนแล้ว แล้วก็สมมติว่าลูกเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบต้นทางให้เขาที่เมืองไทยเขาบอกเลย
อ่า
คุณต้องส่งมาตามนี้นะ ส่งมาตามนี้นะ
อ๋อให้ถึงเราภายในวันนี้
อ่ามาถึงอ่า แล้วตอนนี้ก็มา
ใช้ได้เลย
มาใช้ได้เลย มาต่อได้เลย
อ๋อ
โดยที่เขาไม่ต้องสต็อก เพราะนั้นในกรณีแบบนี้เวลาเขา sign contract ซื้อขาย ก็จะมีค่าปรับค่อนข้างสูงมาก
อืม ถ้าเกิดเลท
กรณีที่ delay การส่งมอบ
อืม
ค่าปรับตรงนี้จะก็จะสูงมาก
อ๋อ
เพราะเขาถือว่าเขาไม่ได้ปรับแค่คุณส่งเหนือเขาปรับที่ว่ากระบวนการผลิตเขาต้องหยุด
ก็ต้องล่าช้า
เพราะไม่มีวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการ
อ๋อ ก็แปลว่าตอนนั้นที่มีเรือติดคลองสุเอซก็เลยโอ้
อ่า โอ้วันนั้นมโหฬารเลยมโหฬารแม้แต่ในสภาวะปัจจุบันก็มีปัญหาก็คือกระบวนการผลิตรถยนต์รถยนต์
โห อืม
อี วี รถยนต์ไฟฟ้า
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าอะไหล่เนี่ยไปไม่ทันเนี่ยเท่ากับว่ากระบวนการผลิตนี่นั่นเลยนะมีปัญหาเลยเพราะว่าเขาเขาไม่สามารถประกอบขึ้นมาเป็นรถได้แล้ว
อืม ถึงขาดแค่ตัวเดียวมันก็ไม่ได้แล้วนี่
อ่าถูกถูกถูกเพราะนั้นค่าปรับในกรณีที่ส่งสินค้าล่าช้าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ค่าปรับว่าคุณส่งช้าอย่างเดียวมันเป็นค่าปรับที่
สำหรับ
ปลายทางต้องหยุดกระบวนการผลิต
อ๋อ
เอ่ออันนี้คือเรื่องการบริหารเขาเรียกว่าสินค้าคงคลังนะ
อืม
หรือแม้แต่เรื่องความปลอดภัยบนถนนนะในเมืองไทยก็ยังมีคนไป survey
ก็ยัง ก็ยังก็ยังใช้หลักพาเรโต้เหรอ
นี่ เพราะว่าไอ้เขาเรียกอะไรอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในในเมืองไทยนะ
อืม
เออเกิดจากพื้นที่ถนนเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
ทางโค้งนี่เหรอ
ไม่อ่ามันเหมือนเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเส้นทางที่อันตรายที่อะไรอยู่เนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เองไม่ใช่ว่าเกิดทั่วไปหมดอะไรหรอก
แต่ว่าเกิดตรงนั้นบ่อย
ซึ่งจริงๆก็ก็ถ้าเราดูอย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
อืม
เอาเข้าจริงก็มีอยู่ไม่ไม่กี่จังหวัดเพราะว่าเป็นบางทีมันก็เป็นอะไรอ่ะเป็นเส้นทางผ่านที่จะทะลุไปจังหวัดอื่นๆอย่างเช่น
อ่า อ๋อ จังหวัดใหญ่
นครราชสีมา
ๆรถติดสามชั่วโมงที่เคยดูข่าว
อ่าถูกไหมรถมาแล้วมันต้องเดี๋ยวกระจายไปขอนแก่นกระจายไปทางอีสานใต้ทางอะไรอย่างเนี้ยพอมันกลายเป็นชุมทางนั้นโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็สูง
อืม อืม
เราก็จะเห็นว่ารัฐก็ต้องทุ่มงบประมาณเข้าไปเพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนเนี้ยเยอะอย่างเช่นมีมีเขาเรียกอะไรทางต่างระดับอ่าแล้วก็ไม่ให้มีไฟไฟอะไรไฟแดงทางเลี้ยวทางแยกหรืออ่าการยูเทิร์น
อืม อืมจะได้ไม่ชน
เพื่อก็เพื่อป้องกันตรงนี้ก็มาจากตรงนี้
อืม
อ่าก็มาจากตรงนี้เพราะฉะนั้นมันมันถึงบอกได้เลยว่ามันมีประโยชน์มหาศาลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในโรงงานนะอย่างเช่นในเรื่องของการผลิตเวลาเราผลิตออกมาเนี่ยอันนี้จะใช้กันเยอะมากเลยแทบทุกโรงงานนะที่ที่มีมาตรฐานหน่อยเนี่ยคือเวลาเราผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะมีของเสีย
จริง อ่า
ถูกไหมในของเสียเนี่ยเขาก็ต้องเอามา
เช็ค
วิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรสาเหตุอะไรเนี่ยเขาก็เสร็จแล้วเขาก็จะมาพลอตกราฟแล้วก็ดูเข้าแผนผังพาเรโต้นะเราคงไม่ลงรายละเอียดแผนผังแต่ชี้ให้เห็นว่าเขาใช้งานกันยังไงเขาก็จะเห็นเลยว่า
อืม อืม อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ defect ที่เกิดขึ้น defect ก็คือจุดที่ทำให้ปัญหาอะไรเนี่ย
ปัญหา อ่า
อ่ามาจากสาเหตุแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ก็คือสาเหตุ
คราวนี้พอพอเขา list รายการหน่อยเนี่ยมันก็เหมือนการจัด priority ก็เอาส่วนที่สำคัญตรงเนี้ยไม่ใช่คุณไปแก้ตรงนู้นแล้วสุดท้ายปัญหาลดแค่
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณต้องแก้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุนี้แล้วปัญหาคุณภาพคุณก็จะลดไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ คือเหมือนกับว่าแก้แค่ไอ้เรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะ
อืม
ปัญหาส่วนใหญ่จะหาย
อ่าอาจจะหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่า
อ่าเวลาทำก็จะดูว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตัดที่ตรงไหน
อืม
แล้วก็โอเคตรงนี้มันสาเหตุอะไรบ้างอาจจะมีแค่สองสาเหตุเท่านั้นนะ
อืม
อ่าพอแก้เสร็จแล้วอย่าคิดว่าภาระของคนที่ควบคุมกระบวนการผลิตจะหมดเพราะคราวนี้มันก็เริ่มตั้งใหม่
อ่า <chuckles> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใหม่
<laughs> อ่าก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ยี่สิบ ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
มันก็เป็นเป็นเหมือนกับลูปอะนะให้เกิดการนั่น
อ๋อมันเลยเป็น Logarithm เพราะมันเข้าเหมือนเข้าใกล้ศูนย์
เออมันมันก็เป็นลูปแต่จริงๆมันมันไม่ใช่มีแค่เราดู
แต่ว่ามันก็จะไม่ศูนย์สักที
defect ของสินค้าอย่างเดียวนะสิ่งหนึ่งที่โรงงานดูก็คือว่าเวลาเรามีเครื่องจักรเดินเนี่ยโรงงาน
อ่า อืม
หลายโรงงานน่าจะเดินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นกะกะสามกะยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินเรียกว่า
ทำตลอดอืม
ไม่มีวันหยุดเออคราวนี้ปัญหาคือมันจะเกิด breakdown time ขึ้น
เครื่องเครื่องพังเหรอ
ก็คือเครื่อง shutdown เสียหายซึ่งอาจจะต้องเสียเวลาในการซ่อม
อ๋อ อืม
เขาก็จะมีการบันทึกว่าเราเสียเวลาไปกี่นาที
อืม
จากสาเหตุอะไรแล้วก็ต้องเอามาวิเคราะห์ในลักษณะอย่างนี้ breakdown time แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกิดจากสาเหตุแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่าอย่างเช่นว่า alignment ไม่ได้ <laughs> เดินแล้วก็เลยมีการกระแทกมีการอะไรทำให้ทำให้เครื่องจักรต้องหยุดอะไรอย่างเนี้ยก็ต้องแก้ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการแก้ไขเรื่องอ่า
อืม
defect ของสินค้า
สินค้า
อ่านี่ก็เป็นเกณฑ์ แปดสิบ
อืม
ยี่สิบ จนตอนหลังเนี่ยอย่างทางญี่ปุ่นส่วนมากญี่ปุ่นเขาก็จะจะใช้ตัวนี้มาก่อน
อืม
เออเขาก็ตั้งเป้าหมายก็คือมีอยู่สอง zero
Zero คือ
zero zero ซึ่งแปลว่าศูนย์
อ๋อ
<laughs> ไม่
ไม่ก็ไม่เข้าใจสองศูนย์คือ
เออสองศูนย์ก็คือ zero defect กับ zero breakdown
อ๋อ
ตั้งเอาไว้
เป็นเหมือนเป้าหมาย
ว่า อ่าเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายว่าทำอย่างไรให้สินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยเราผลิตสินค้าร้อยชิ้นแต่จริงๆมันต้องเริ่มจากเวลาก่อนนะก็คือ
อืม
zero breakdown zero defect กับ zero breakdown หมายว่าพอเรา start up เครื่องจักรขึ้นมา
อืม
นะวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีทำยังไงให้มันเดิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีตลอด
อ่า
อ่าถ้าทำได้ก็เราก็คือ zero breakdown
อืม
อ่าถ้าทำได้แล้วใน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีเนี่ย
ของที่ออกมา
ของที่ออกมาสมมติว่าผลิตได้นาทีละหนึ่งชิ้น หนึ่ง
อ่า
พันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้นเนี่ยต้องดีหมดทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้นนั่นคือ
อืม
zero defect
แต่มันเป็นแบบว่า
แต่เนื่องจากมันมันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยมีเขาก็เลยมีกระบวนการวัด
มันเป็นโกที่มันเป็นไปไม่ได้นี่
วัด
อ๋อ
วัดว่าเราสูญเสียเวลาไปเท่าไหร่ เราสูญเสียความเร็วไหมในระหว่างกระบวนการผลิตนะเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าหนึ่งนาทีได้หนึ่งชิ้น
อา อืม
แต่บางทีเราไม่มี breakdown เลยหนึ่งนาทีได้วันหนึ่งแทนที่จะได้พันสี่ร้อยสี่สิบได้แค่พันสี่ร้อยชิ้น เอาแล้วหายไปไหนสี่สิบชิ้น ก็เพราะว่าเครื่องจักรสูญเสียความเร็วนึกออกไหม
อ๋อ
อ่าเขาก็จะดูอย่างนี้หมดเลย zero breakdown ไหม zero defect ไหม แล้วก็เอามาคิดคำนวณ เรียกรวมๆว่า overall equipment effectiveness หรือว่าโออีอี
ก็คือประสิทธิภาพของ
อ่าเป็นผลประสิทธิภาพโดยรวม
โดยรวม
ก็แล้วคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถเทียบเทียบเคียงกันได้ในโรงงานโรงงานที่ผลิตสินค้าเหมือนกันแต่อาจจะความเร็วเครื่องจักรต่างกัน พอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเทียบได้ว่าประสิทธิภาพของโรงงานไหนดีกว่าโรงงานไหนอ่าหรือสามารถเปรียบเทียบกับโรงงานที่ต่างรูปแบบกัน
อืม
เพื่อดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงประสิทธิภาพของ
อืม
โอ อี อี ตัวเนี้ย Overall Equipment Effectiveness เป็นยังไงอ่าจนกระทั่งตอนหลังเขาก็มีการให้รางวัลสำหรับโรงงานที่มีค่า โอ อี อี เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็น World Class Manufacturing Practice
โอ้
อ่านี่ก็พื้นฐานทั้งหมดเนี่ย
ก็มาจาก
มาจากไอ้พาเรโต้คนเดียวนี่แหละที่ทำให้พวกโรงงานปวดหัว
Pareto <chuckles>
<laughs> แต่จริงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเพราะว่าทำให้โรงงานเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีฝ่ายขายหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนเลยนะแม้แต่ระบบเศรษฐศาสตร์นะ
อืม
อะไรเนี่ยก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็แข่งขันได้
เหมือนมันมีเหมือนมันมี goal ไว้ว่ามันต้องได้ประมาณเท่าไร
อ่ามีตัวชี้วัดมีหลักการใช่ใช่ ก็เริ่มต้นมามามาจากนี้นะซึ่งนอกจากจะต้องขอบคุณวินเฟรโดพาเรโตนะที่ต้องขอบคุณอีกก็คือจูลานนะโจเซฟจูลาน
อืม คนที่ไปเอามาทำให้มันอลังการอีกครั้ง
แล้วก็ศาสตราจารย์เดมิงแล้วก็คุณฟิลิปคอสบี้อะไรเนี่ย
อา
ที่บอกว่าเป็นสามเทพอะไรเนี่ยก็ช่วยกันผลักดันระบบประกันคุณภาพ แต่พื้นฐานพื้นฐานที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์สร้างหลักการต่างๆขึ้นมาก็มาจากพาเรโตป้าป้าถึงบอกว่า
อืม ซึ่ง เป็นหลักการที่สำคัญ
ตอนนั้นที่บอกว่าเป็นหลักการที่สำคัญแต่เห็นว่าเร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 าใช้ใช้ได้หมดนะ
อืม อ๋อชใช่
ในในทุกเรื่องเห็นไหมที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างมามีทั้งเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของโรงงานเรื่องของฝ่ายขายเรื่องของงานบริการ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยใช้ใช้ได้หมด
ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเรา เพราะว่าเราก็เป็นคนที่เรียกว่าใช้สินค้าใช้บริการเหล่านั้น
ใช่ ใช่
มันก็เลยทำให้เราชีวิตเราดีไปด้วย
อ่า มันเป็น มันเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดการ continuous improvement
การพัฒนาไปเรื่อยๆ
พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะแต่ว่าใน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 ส่วนนี้นะมันก็มีข้อแตกต่างอะไรกันหลายอย่างนะระหว่างสามสามเทพนี้ส่วนใหญ่ก็คือแนวคิด
อืม อืม
เล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแนวคิดของสามคนนี้ก็แตกต่างจากแนวคิดในการประกันคุณภาพรุ่นเก่าเยอะแนวคิดของสามคนนี้จะให้ความสำคัญกับเอ่อเขาเรียกอะไรมนุษย์อ่ะเออเขาบอกว่า
อืม อา เหมือน
อย่างเดมมิงเนี่ยแกบอกเลยว่า คุณภาพ ในองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าการให้บริการ
อืม
จะดีที่สุดก็ต่อเมื่อ นะต่อเมื่อทรัพยากรมนุษย์ภายในเนี่ย ทำงานอย่างมีความสุข
อ๋อก็คือให้ความสำคัญกับคนที่ทำงานมากขึ้น
อ่าต้องทำงานอย่างมีความสุข
อืม
ไม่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 ใช่เป็นการบังคับ อ่าหรือว่า อะไรอ่ะเขาเรียกมีมีเงินรางวัลอะไรไปล่อใจอะไรแต่เขาต้องสมัครใจทำแล้วก็ทำอย่างมีความสุข
อืม
อ่าแล้วงานก็จะออกมาดีคุณภาพก็จะออกมาดีเพราะเขาจะไม่ยอมปล่อยให้งานที่
แล้วงานมันจะออกมาดีเอง อืม
ที่เสียหายนั้นหลุดออกมา
อ่า
เอออันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด
ของ
ของ
พาเรโต้
พาเรโต้อ่าลูกมีอะไรจะถามไหม ตอนนี้เราค้างเดมมิ่งอีกแล้ว
ใช่เราตอนนี้เราค้างเยอะมากเลยอะ
<laughs> เราค้างเดมมิ่งอีกแล้ว <laughs> ก็ก็หวังว่าที่คุยกันวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามนะครับ
<laughs> เราค้างหลายตอนมาก อืม อืม
ก็ลองลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูหรือ เอาไปเอาไปใช้ในหน่วยงานในการพัฒนาตนเองอะไรก็ได้นะครับก็ฝากเอาไว้
ใช่ น่าว่าใช้กับชีวิตประจำวันยังได้เลย
ได้ได้ได้ใช่ใช่
อืม
นะครับสำหรับวันนี้ก็ลูกมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วเออถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคง
<laughs>
มีประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ติดตามนะครับ
อ่า
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ